นี่ที่นึงก็แถวโค้งตลาดใหม่นู่นเนี่ย ไกล
นี่มาก็สามารถหยิบอย่างนี้เลยทุกไม้ห้าบาทนะครับ สามารถเลือกได้ด้วยนะห้าบาทอยากกินไม้ไหนไม้เล็กไม้ใหญ่เลือกเอาเลยนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เออ ป่าแสมนี่ให้ดูนี่มีแต่ป่าแสมข้างหลังนะเป็นป่าชายเลนนะครับ นี่ แต่เรามาเรื่องอาหารนะเราต้องมีร้านเด็ดนะมาแนะนำนะบอกให้เลยร้านนี้นะขายวันหนึ่งเป็นพันๆไม้นะแถม ไม้ใหญ่มากนะไม้ละห้าบาทนะทุกคนโอ้โหพี่หนุ่มไปอยู่ไหนมาไม่เห็นร้านนี้นะเดี๋ยวพี่หนุ่มพาเข้าไปดูนะครับเป็นคุณลุงเอ่อ คุณลุงมีอายุแล้วนะครับขายอยู่คนเดียวนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อยากจะทราบว่าขายให้ใครนะตรงนี้วันเป็นพันๆไม้โอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับลุงกันในร้านแล้วไปดู ว่าเขาขายอะไรนะไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูในร้านนะครับ นี่ควันขโมงของเฉงเลยไก่ย่างหมูย่างไม้ละห้าบาทนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนี้ให้ดูไม้ใหญ่ๆเลยนะทุกคน นี่ห้าบาททุกไม้เลย ปิ้งกันร้อนๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวสวัสดีคุณลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
นี่อันนี้ลุงชื่ออะไรเอ่ย
ลุงชื่อนาวิทิตครับ
นาวิทิตเนาะ
นาวิทิตซอยบ้านลำพู
อ๋อซอยบ้านลำพู
ซอยบ้านลำพูชลบุรีครับ
ซอยบ้านลำพูชลบุรีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลุงที่ลุงย่างขายอยู่เนี่ย
ตรงนี้ตำแหน่งนี้อยู่ที่ว่าตรงบริเวณข้างสนามเทนนิส
ข้างสนามเทนนิสซอยข้างสนามเทนนิสเนาะ
เดินมาหน่อยนึงครับซอยข้างสนามเทนนิส อยู่ตรงข้ามกับ ร้านอาหาร ต้นแสมนะครับ หรือว่าครัวคุณเล็ก
ร้านอาหารต้นแสม
หรือว่าครัวคุณเล็ก
อ๋อ
อ่าติดกับร้านคุณหญิงครับ ร้านอาหารคุณหญิง
ร้านอาหารคุณหญิง
ครับ ครัวคุณหญิง
นี่ โอ้โหวันใช้เยอะไหมเนี่ยลุง
ก็ ถ้าเป็นวันจันทร์อังคารเนี่ยก็จะใช้เยอะหน่อย ถ้าวันหยุด เสาร์อาทิตย์นี่ก็น้อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นวันหยุด <laughs> ครับ
อ๋อ โหแต่ย่างเยอะมากเลยนะทุกคน
เยอะย่างเยอะ <laughs> เพราะเราขายราคาถูกครับ ขายราคาทำเยอะหน่อย
อ๋อ
ทำเยอะหน่อย
แล้วมีกำไรไหมต่อไม้ลุง
พออยู่ได้ครับ พออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้ อาศัยว่าขายเยอะเข้าไว้
โห ขายเยอะเข้าไว้
<laughs> ขายเยอะเข้าไว้ครับ
กำไรไม้ละห้าสิบตังค์ก็ไม่เป็นไร
กำไร ไม่เป็นไรเยอะเข้าไว้
<laughs>
ขายเยอะเข้าไว้
ขายเยอะเข้าไว้นะ
<laughs> อ่าขายมานานแล้วอาศัยว่าเราอาศัยลูกค้าก็มาช่วยมาอุดหนุนครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราขายมานานแล้ว
อืมเรามาขายตรงป่าชายเลนเนี่ยนะ
ขายตรงนี้เราก็คือเราจะย่างไว้ก่อนครับย่างเอาไว้พอย่างเสร็จแล้วเราก็ไปขายอยู่ที่บริเวณศาลพ่อหลักเมือง
อ๋อ อ๋อไปจอดอยู่นั่นประจำ
ครับศาลพ่อหลักเมืองประมาณบ่ายสามโมงเย็นจนถึงเย็นนะครับจนถึงเย็นเลย
อ๋อ
ขายไม้ละห้าบาท <laughs> หมดทุกวัน
แต่หมดทุกวัน ไม่เคยเหลือ <laughs>
<laughs> ถ้าฝนตกฟ้าร้องนี่ก็เอาการหน่อยนะ
เอาการหน่อยนะ <laughs> นี่ให้ดูปิ้งตับโอ้โหไม้ใหญ่มากทุกคน
<laughs> ถ้าวันไหนฝนถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราก็ขาย
ลุงบอกว่าไหนฝนตกก็เอาการนะเอาเรื่องนะ
เอาการหน่อยเอาการหน่อยเพราะว่าเราย่างไว้เยอะ <laughs> ย่างเสร็จแล้วเราก็
อืม นี่อันนี้เป็นกึ๋นนี่
ขายทีเดียวเลย มีเกลือมีเครื่องในมี
หัวใจมีหม
เนื้อ
ู
มีหนังแล้วก็มีหมูมีไก่
อืมอันนี้ลุงขายวันไหนมั่งอะครับ
ขายไม่แน่ไม่นอนครับเวลาเหนื่อยก็หยุด
ฮะ
ไม่แน่ไม่นอนครับ แต่ว่าจริงๆเวลา
ไม่แน่ไม่นอนเหนื่อยวันไหนเราก็หยุด
เวลาเหนื่อยมาเราก็หยุดละ เวลาเหนื่อยมาหยุดทันทีเลย <laughs> งานตัวเองครับ
เอางานตัวเอง
<laughs> วันไหนขยันมาก็มาขายแต่ก็พยายามจะมาขายทุกวัน
<laughs> อ๋อพยายามมาขายทุกวัน
ถ้าร่างกายเรายังยังดีอยู่ยังฟื้นอยู่ก็ ขายตลอด
อืม
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมากินตรงนี้กันเลยนะปิ้งตับ บอกให้เลยว่า จุกมากนะหากินที่ไหนไม่ได้นะ ห้าบาทเดี๋ยวนี้นะครับ นี่ให้ดูไม้ละห้าบาทของคุณลุงใหญ่มากทุกคน นี่ รับรองเลยว่าไม่มีที่ไหนแล้วแบบนี้นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะชลบุรีตอนนี้นะ ลุงขายได้ยังไงผมก็งงอยู่เนี่ย
อืมก็
นี่หัวใจก็ห้าบาทนะทุกคนดูนี่
จะบอกว่าขายเยอะเข้าไว้นะ
ขายเยอะเข้าไว้
<laughs> ขายเยอะเข้าไว้
<laughs> ดูเนี่ยหัวจงหัวใจเนาะ
ครับ
ไม้ใหญ่ๆก็ลุงขายนี่ห้าบาทนี่เดี๋ยวเรามาช่วยลุงซื้อกันวันนี้
ครับ ช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อย
นี่ เดี๋ยวเอาหมูด้วยเอาหมูด้วย อันนี้หมูนะลุงนะ
ใช่ครับ
โหดูหมูลุงเขานี่ทุกคน ไม้ใหญ่มากนี่ ดูนี่โอ้โห รออย่างละสี่ไม้ไปเลย
อิ่มครับอิ่ม
อิ่มแน่นอน
อิ่มอิ่มอิ่มครับอิ่ม อาหารฉุกเฉินฮะ
อาหารฉุกเฉิน <laughs> อาหารเร่งด่วนนะ
เรือเร่งด่วนไว้ปั๊บปั๊บ
นี่อาหารเร่งด่วนนะคุณลุงบอกนะครับ
เรา ไม่ต้องไปนั่งทานให้เสียเวลา
อืม
ก็ทำงานหมดแล้วเรามาทานไปได้
นี่ลุงเดี๋ยวใส่ถุงให้ผมหน่อยนี่ของผมนี่
โอเคครับได้เลย
นี่ตรงนี้นะไอ้ นี่เป็นอาหารเร่งด่วน นี่ของผม
ขายเร่งด่วน อิ่มด้วย
อิ่มด้วย
ราคาถูก
นี่ดู
อร่อย อร่อย
อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวก็รู้นะ
ไปกันเลยครับ ยี่
ใส่มาถุงเดียวกันเลยลุงอ่า
ว่า สิบสองไม้ทั้งหมดสิบสอง
ลุงมีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว
อ่าเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวสี่ห่อ
ข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาท
ห่อละห้าบาทเหมือนกันทุกอย่างในร้านคือห้าบาทหมด
ห้าบาทตลอดสายครับห้าบาท
ห้าบาทตลอดสาย <laughs> นี่ข้าวเหนียวก็มาร้อนๆแบบนี้เลย
ห้าบาทตลอด
โอ้โหนึ่งมาใหม่ๆเลยเนาะ
นั่งมาใหม่ครับ
อันนี้ทำคนเดียวนะลุงเนาะ
ข้าวเหนียวนี่เราสั่งมาจากเขมรครับ
ฮะ ข้าวเหนียวมาจากเขมรเรื่องจริง
ป่าจ้าป่าจ้าป่าจ้าพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ อันนี้ทำคนเดียวทั้งร้านเนาะ
ครับ ทำคนเดียวครับ
มาเดี๋ยวเรามากินของเรากันนะครับทุกคน
สิบสองไม้
นี่ของเราได้มาแล้วนะครับทุกคน ทั้งหมดก็จะมีเอ่อหัวใจสี่ หมูสี่นะแล้วก็ตับสี่นะก็เป็นเงินหกสิบบาทเนาะใช่ไหมลุง เท่าไหร่ยี่สิบสามสิบหกสิบหกสิบบาท
เหนียวสี่ใช่ไหม
ฮะ
เอ่อเป็นสิบสองไม้สิบสองไม้หกสิบข้าวเหนียวสี่เหรอ
อ่า
ข้าวเหนียวสี่ก็ก็เป็นแปดสิบบาท
แปดสิบบาท แปดสิบบาทเมื่อกี้ลุงบอกอะไรหกสิบห้า แปดสิบบาทลุงเกิดขาดทุนผลแล้ว
เรื่องคิดค่าข้าวเหนียว
แปดสิบบาทบอกให้เลยนะว่าคนเดียวกินไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
รับรองเลยแปดสิบบาทนี่อิ่มทั้งบ้าน บอกให้เลยว่าแปดสิบบาทอิ่มทั้งบ้านนะทุกคน นี่
น้อย
หูข้าวเหนียวห่อไม่ใช่น้อยเลยนะครับทุกคน นี่
ข้าวเหนียวห่อทั้งหัว
นะลูกค้าลุงก็เข้านะเดี๋ยวเราจะมาลองกิน หมูดูหมู
อ๋อแถวนี้
นี่อือหือนี่
งามเว้ย
อือหือ อร่อย อืมบอกเขาเลยว่าไม่ธรรมดานะรสชาตินะครับ
แค่ปีดีเด้อ แค่ปีดีเด้อ
ไก่ย่างหมูย่าง
ไก่ย่างหมูย่าง
ว่าเอา ขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมงอะเนี่ย
อันนี้ลูกค้าเข้านะครับ
ขาย ตรงนี้จะขายตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสอง
อ๋อจะได้รู้เวลามาซื้อ
อืม
เที่ยงครึ่งบ่ายสาม
ถ้าการบ่ายสามก็จะย้ายไปขายที่ศาลพ่อหลักเมือง
<coughs>
ที่กรุงเทพครับ
หมักหมูได้อร่อยมากทุกคน
ศาลหลักเมืองไงสะพานยาวไหม
ใช่ครับ
อ๋อสะพานยาวเลยอ๋อ
ไม้ละห้าบาท
อืม
ห้าบาท
เอาไม้ออกไม้ออกนะ
เอาไม้ออกไปแล้วเอาทั้งหมดกี่ไม้ดูนี้
อืม
เอามาห้าสิบ
ห้าสิบ
หากินที่ไหนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ห้าบาท
อืม
หายาก
ครับ
ไม้ใหญ่ด้วย
ใช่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  ไอ้
เอาไม้ออก
แถวตลาดนัดที่มันใช้เนี่ยโอ้แพงเยอะสิบบาทเลยตรงเนี้ย
อืมครับเดี๋ยวนี้สิบบาทหมดแล้ว
หมดแล้ว อืม ไม่มันมันมันทำได้เยอะมันก็ทำเท่านี้
อ่าอันนี้เอา
ครับ
รู้สึกจะทำเท่านี้
อันนี้ให้เยอะด้วยห้าบาทไม้ใหญ่มาก
ใช่
เอาอีกสองไม้
อือหือ
ไอ้พวกนี้อะไรหมูนะ
ร้อยหนึ่งพอดี
พวกนี้หมูนะ
ใช่
มันหมู
ให้ดูตับทุกคน
ขายหมดนะขายหมดทุกวันนะ
ห้าบาท
ขายหมดทุกวันเลย
โอ้ขายดีขายขายประจำ
ขาประจำเยอะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นยี่สิบไม้แล้วเนาะ ได้เลยได้
ไม่ต้องเยอะ
ร้อยหนึ่งพอดี
เอาอีกเอาอีกยี่สิบ
เอายี่สิบไม้นะ
เมื่อใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะ สามารถซื้อไปป้อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังลูกค้าซื้อ
อันนี้ก็รูดไม้เหมือนกัน
ตอนนี้จะได้จำ
อ๋อ
ขายดีมากนะครับดูซื้อกันทิ้งเยอะ
น้องสิบกว่าตัวหมา
เออก็ผมจะ
โหมาเหมาไปเยอะเลย
ลุงมา
ก็จะเป็นสองร้อยบาท
นี่ไปเลี้ยงลูกน้องนะเนี่ย สิบกว่าตัว
ขอไปเลี้ยงลูกน้อง
อ่า
นี่นะใครมีลูกน้องนะสามารถมาซื้อไปเลี้ยงได้เลย
ราคาเลย
ถูกด้วย นะลูกค้าท่านนี้ซื้อไปกี่ไม้ครับนี่ ซื้อไปกี่ไม้ครับ
อ่าสี่สิบไม้
ฮะ
สี่สิบไม้
สี่สิบไม้ นี่นะนี่ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆคนพื้นที่เท่านั้นนะครับที่จะรู้นะ
นี่ที่นึงก็แถวโค้งตลาดใหม่นู่นเลย ไกล
อันนี้อีกแล้ว
นี่มาก็สามารถหยิบอย่างนี้เลยทุกไม้ห้าบาทนะครับ สามารถเลือกได้ด้วยนะห้าบาทอยากกินไม้ไหนไม้เล็กไม้ใหญ่เลือกเอาเลยนะครับ
ถ้าจะเป็น ถ้าสิบก็จะเป็น อ่า ถุงละสิบถุงละสิบ ก็จะเป็นหกสิบไม้นะหกสิบไม้
ทั้งหมดหกสิบไม้นะเจ้านู้นนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
พวกหมูย่างไก่ย่าง
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผม
กินข้าวเหนียวมันก็พออยู่ได้และอิ่มเลย
อิ่มเลยข้าวเหนียวห่อเดียวก็อยู่แล้ว นะลูกค้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน
ช่วยตามใส่ถุงก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมจะรูปตรงนี้ให้ครับ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบไม้นะเป็นสามร้อยบาทครับ
อันไหนหมูครับ
นี่ครับหมู
นี่เหรอ
ตรงนี้
อันนี้มันไก่หรือหมู
อันนี้ไก่หรือหมูลุง
ไก่ไก่ไก่ จะเอาเอาอันนี้จะเอาข้าวเหนียวได้ไหม ไม่เอา
มีแต่ไก่ใช่ไหมหมูไม่มีใช่ไหม
ก็ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นสามร้อยบาท ใส่ลงตรงนี้นะ
นี่คนเดียวจัดไป สามร้อยบาท หกสิบไม้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว อันนี้
นะพี่หนุ่มอยู่หลังกล้องก็กินเพลินเลยนะ
หนึ่งร้อยเอ่อ พอดีสามร้อย
พี่หนุ่มกินให้ดูบรรยากาศพ่อค้าขายนะ
เจ็ดสิบบาท มาแล้ว
ไหนหมูบ้างเนี่ย หาหมูหมด
อืม
มีแต่ไก่หมดเลย
ไก่
ตั้งใจมากินไส้ไก่ คนช่วยเลี้ยงก็ แยกไม่ออกเลย อะไรเป็นอะไร นี่อ่ะนี่อะไร
หนัง ต้องตัด ตัด
นี่ไม่ได้ใหม่ไป แต่ไปเลยไม้เท่าไหร่ล่ะครับ
ห้าบาท
สิบไม้ครับ
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวไข่
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
ให้สองห่อก็ได้
หกสิบบาท
ตั้งใจกินหมูเลยเนี่ย แล้วเจอลุงยากด้วย
ยากยากหาตัวยาก
นานๆจะมาทีมาก็
หาตัวยาก
โอ้
นี่ต่อของเรา กินหนังไก่นะทีนี้นะก็เหลือหมดห่อแล้วแป๊บเดียวเห็นไหม
เห็นไง
อืม
สองสามสองเนาะ
กินหมดไปสามไม้ ข้าวเหนียวห่อตกยี่สิบบาทอิ่มไปไม่ไหวแล้วครับ
แล้วก็ซื้อมา
ยี่สิบ
ไม่ไหวไปเดี๋ยวเราไปดูลุงย่างอีกนิดนึงนะ
ตรงนี้นะ
นี่นี่ถาดใหญ่ๆเมื่อกี้หมดไปแล้ว นี่ลุงก็จะย่างขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
เริ่มต้น
ไม้เท่าไหร่คะ
ห้าบาททุกไม้เลยครับ
ห้าบาทห้าบาท ห้าบาท
โอ้ไม้ใหญ่มาก ซื้อหมูที่ไหนคะเนี่ย
ไม้ใหญ่มาก
ก็ซื้อ
ลูกค้าบอกไม้ใหญ่มาก
มาซื้อด้วยเรามาขายได้ไหมมาขายด้วยได้ไหม
ได้ ได้เลยได้เลย
ลูกค้าบอกไปซื้อด้วยแล้วมาขายด้วยไหม
เออ
ซื้อหมูจากไหนจ๊ะ
ก็ที่ตลาด
ตลาด
โลเท่าไหร่ใช้อะไร
อันนี้หลายราคาเพราะว่าเราจะเอาแบบไหน
ฮะ
จะเอาแบบไหน
เอามาผสมกันเหรอคะ
เอาแบบ มันมีหลายราคา
เอาเอาอันนี้ก่อน อ่า ต้องแถมเนี่ย ข้าวเหนียวอ๋ออันนี้อันนี้ก่อนค่ะชุดหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
ถ้าหนูไปทำกันนะ
อ่ะ
ไปไปไป
บุฟเฟ่ด้วยอีก
บุฟเฟ่ใส่ถุงเอง
บุฟเฟ่ อ่า
<laughs> ลุงบอกทำไม่ทันแล้ว
ก็ค้าไปว่าไม่มี
ได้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 พ่อค้าขอบอกได้
ช่วย เรารอเขาทำการผู้ช่วยแล้วนี่
อืม
กำลังบ้าน
ก็บอกแล้วช่วยหนูซื้อของแล้วหนูมาช่วย อืม ใช้อะไรบ้างเอา
ขายอะไรอ่ะ
หนูว่ามาจากโลตัสซีพีก็ขายหมดเลยของสดได้ราคาเท่าไหร่ถามหนูได้เดี๋ยวเผื่อหนูละทำราคาให้ได้
อ่าได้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 
ไก่สดหมูสดมีคุณภาพเครื่องนงเครื่องใน
ตอนนี้เขากำลัง เขากำลังถ่ายทำถ่ายทำยูทูบโอเคนะโอเคก่อน
ตับ จ้ะโอเคโอเคข้าวเหนียวมา
อย่าเรียกลุงเรียกพี่
บอก
เรียกพี่ห้ามเรียกลุง
ไม่เรียก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งชุดหนึ่งก่อนเอาของหนูชุดหนึ่งอันนี้ของน้อง
โอเคพี่จ๋า วันหลังมาจะเรียก
เดี๋ยวถามลูกค้าคุ้มเงินไหมคุ้มเงินไหมห้าบาท
<laughs> ของผม
คุ้มเนาะ
ของผม
ใหญ่มากนะแต่ละไม้ของคุณลุงนะ
ใช่
เหมือนลุงไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เองเลยอะ
อันนี้ดังยัง ไลฟ์สดปะเนี่ย ฮะ
ยังก็ไปโหลดรอบ
ฮะ
เปล่า ก็ไปโหลดเย็นนี้บอก
หนูชอบแบบแห้งๆอ่ะ โอ้แห้ง โอ้
การวางก็คือกระปะ
แล้วมันยังไง มันไม่ ร้านแม่บอก อันนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวเอาถุงมาจาก
นะเห็นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคือห้าบาททุกไม้เลยนะทุกคน
ข้าวเหนียวอีกคน
ฮะ
เอาเราก็รบกวนเวลาลุงมานานแล้วโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะถ้าใครจะมาอุดหนุนลุงนะเข้ามาข้างสนามเทนนิสได้เลยนะครับ นะ
โอ๊ย ร้อนเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
รับรองว่ามาคุ้มค่าเงินแน่นอนนะไม้ละห้าบาททุกอย่างห้าบาทโอเคครับบ๊ายบาย
แล้วไลฟ์สดด้วย เยี่ยมมาก <laughs>